สวัสดีครับ วันนี้เราให้ดูพลอยบุตรไซส์สามกะรัตจุดสามห้าครับน้ำใสมาก เนื้อก็สะอาดนะครับดูให้ดูรอบๆนะครับ อันนี้พลอยเก่าเก็บ ก็เหลือไม่กี่เม็ดแล้วครับตอนนี้ พูดถึงราคาแล้วก็ ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงอะ ราคาก็ไปไกลฮะไปไกล แต่เราก็คุยกันได้ครับเรื่องราคา พอขายได้เราก็ขายครับตามที่ท่านต้องการ เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาว่าต้องตั้งเป้าไว้แล้วก็ได้ตามเป้า ครับพอได้กำไรไม่ขาดทุนเราก็ขายเพื่อให้ท่านไปใช้นะครับ เพราะว่าพลอยเราก็มีตัวอื่นที่จะทำกำไรได้อีกก็เรื่องเรื่องของเรื่องก็คือผมขายพลอยนี่ไม่ได้ ไม่ได้ตรงเป๊ะไม่ได้อะไรอะไม่ได้ตึงเปี้ยหรือว่า เอ่อ ตามที่เราตั้งเป้าแล้วก็ต้องให้ได้ดังเป้าแต่พอขายแล้วไม่กำไรก็เอาเงินมาหมุนใหม่เอามาทำประโยชน์นะครับอันนี้เราคุยให้ให้ฟังนะครับเราคุยให้ฟัง ถ้า ถ้าท่านรับได้เรารับได้คือท่านได้ของสวยราคาไม่แพงตามที่ท่านไหว แล้วก็ตามที่เราไม่ขาดทุนนะครับเม็ดนี้สามกะรัตสามสิบห้านะครับ ที่เราเราไม่ได้ เราเราไม่ได้เปิดไฟนะครับเราถ่ายแบบธรรมชาติครับ ถ่ายแบบธรรมชาติจริงๆเราให้ดู ถ่ายแบบธรรมชาติวันนี้ก็อากาศดีครับ อากาศก็ ดีอันนี้ให้ดูครับสวยรับรองเม็ดนี้ไม่ผิดหวัง เม็ดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเรากล้าพูดพอให้เราพอให้เราเก็บไว้นะครับ นานแล้ว วันนี้เราเลยออกมาให้ท่านดู นะครับให้ท่านดูเป็นพลอย บางกะจะแท้ๆของจันทบุรีเลยครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับร้านเจเกมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ